สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาทำผัดเครื่องในไก่นะคะง่ายๆนะเมนูง่ายๆนะคะวันนี้ เมนูง่ายๆทำง่ายอร่อยด้วยนะคะวันนี้เรามีวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะก็จะมีกะเพราเครื่องในนะคะแล้วก็จะมีพริกหยวกพริกหยวกเขียวนะคะแล้วก็มีพริกสดกับกระเทียมนะคะที่เราตำไว้แล้วนะคะก็จะละเอียดหนึ่งส่วนแล้วก็ตำหยาบหนึ่งส่วนนะคะวัตถุดิบก็จะมีตามนี้เลยนะส่วนเครื่องปรุงนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูเเวลาที่เราปรุงเนาะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราปิดแก๊สกันก่อนนะคะใครที่อยากทำเมนูนี้แล้วเพิ่งหัดเริ่มทำใหม่ๆลองทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะแก๊สเบาๆตั้งกระทะนะ ตั้งกระทะ เร่งไฟขึ้นมานิดนึงอ่ะ เสร็จแล้วเรารอให้กระทะร้อนสักแป๊บนึงนะคะแล้วเราก็จะเติมน้ำมันนะ น้ำมันพืชที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะเติมลงไปเลยค่ะเล็กน้อยเติมลงไปจะใช้ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วนี่วิธีที่จะไม่ทำให้เครื่องทุกอย่างติดกระทะติดตะหลิวเราจะทำแบบนี้ตลอด ช่วยได้นะ ไม่ติดกระทะติดตะหลิวเพราะว่าน้ำมันจะเคลือบอยู่บนตะหลิวของเราแบบนี้แล้วก็เคลือบอยู่บนกระทะแบบนี้นะคะรอให้น้ำมันร้อนสักนิดนึงค่ะคิดว่าร้อนแหละแบบนี้ ใส่พริกค่ะใส่พริกที่เราตำไว้ใส่ลงไปเลยใส่นิดนึง ผัดนิดหน่อยผัดผัดค่อยๆผัดไปก่อนให้มีความรู้สึกว่ามีกลิ่นหอมขึ้นมาหน่อยนะคะ ให้มีกลิ่นหอมขึ้นมาอ่ะ กระเทียมเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองๆหน่อยนะคะเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยเครื่องในเครื่องในตรงนี้ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย รอแป๊บนึงนะคะอย่าเพิ่งคนเลยทันทีนะเพราะเดี๋ยวจะทำให้ตับของเราอะค่ะมันจะเละจนเกินไปนะค่อยๆนะคะเบาๆมือหน่อยนะเขย่าเขย่าแบบนี้นะคะ น้องจะเละนะ เบาๆมือหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งคนบ่อยนะคะจังหวะนี้เดี๋ยวจะมีกลิ่นคาวนะถ้าเราคนบ่อยๆรอสักแป๊บนึงเราเร่งไฟเป็นไฟกลางนะคะเปิดไฟเป็นไฟกลางนะค่อยๆนะคะเบาๆมือน้องหน่อยนะเราให้น้องเซ็ตตัวกว่านี้ก่อนนะคะแล้วค่อย ลงน้ำหนักมือแรงกว่านี้ได้ ในส่วนที่ตำพริกอะค่ะเราจะตำละเอียดเป็นส่วนแล้วก็ตำหยาบเป็นส่วนเพราะว่าส่วนที่เราตำละเอียดอะค่ะมันจะเข้าไปคลุกเคล้ากับเนื้อของเรากับเครื่องในที่เราแบบว่าเตรียมไว้ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เราตำหยาบเขาจะได้ลอยๆอยู่ข้างบนหน้าจานของเราการตกแต่งสีสันมันจะดูน่าทานค่ะ รู้สึกว่าน้องเริ่มแบบว่าเซ็ตตัว หน่อยละมีความแบบ สุกขึ้นมาหน่อยก็จะไม่เละนะค่อยๆนะคะ เราก็จะผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีความรู้สึกว่าเริ่มจะสุกแล้วเริ่มจะสุกจังหวะนี้เร่งไฟเลยค่ะ เร่งไฟขึ้นมาหน่อย ได้ยินเสียงไหมคะกับเสียงกระทะแล้วมันก็จะได้ยินเสียงมันแรงขึ้นมาหน่อยเร่งไฟขึ้นมานะ น้องก็จะเริ่มมีกลิ่นหอมจังหวะนี้เราคนแบบ แรงได้นะคะ น้องเริ่มเสร็จตัวแล้ว อร่อยไม่อร่อยฟังจากเสียงคนทำจามขนาดนี้นะก็สุกในระดับหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวเราจะเบา เบาแก๊สลงช่วงช่วงที่เราจะปรุงนี่เดี๋ยวเราเบาแก๊สก่อนนะ น้องก็ยังสุกไม่ทั่วถึงนะจังหวะนี้นะสุกไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะแข็งเบาแก๊สหน่อยนะคะเบาแก๊สลงมาจังหวะที่เราจะปรุง ขอใส่ซอสน้ำมันหอยก่อนเลย ความอร่อยอยู่ที่น้ำหนักนะน้ำหนักมือนะไม่ใช่น้ำหนักตัว ใส่ลงไปประมาณนี้ แล้วก็น้ำปลา หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ซีอิ๊วขาวมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เสร็จแล้ว เครื่องปรุงปรุงรสก็คือรสดีนะคะใส่ลงไปหนึ่งช้อนนะหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชานี่นะ อ่า แล้วก็ตามด้วยผงชูรสสักสองช้อนนะสองช้อนชา อ่า เสร็จแล้วน้ำตาลเนี่ยเราจะใส่สองช้อนครึ่งนะคะสองช้อนครึ่งสองช้อนครึ่ง นี่พอดีพอดีนะช้อนครึ่งสองช้อนครึ่ง ใช่ เสร็จแล้วผัดค่ะคลุกเคล้านิดนึงคลุกเคล้านิดนึงเร่งไฟขึ้นมานิดนึงนะคะ กลางๆไม่ต้องแรงมากอ่ะ กลางๆน้ำตัวนี้เราไม่ต้องแบบล้างครกแบบเราก็ใส่น้ำลงไปเลยนะคะตัวนี้ก็จะน้ำมันก็จะออกมาจากเครื่องในค่ะเพราะว่าเราทำการล้างล้างเครื่องในก่อนที่ <coughs> ก่อนที่เราจะซอยเนาะ ตัวนี้นะคะระหว่างนี้ระหว่างนี้เราชิมได้เลยค่ะว่าเราจะเอาจะรสชาติไหนเอาช้อนกันนะชิมเลยค่ะระหว่างนี้ชิมได้เลยถ้าไม่พอตัวไหนเราปรุงต่อได้นะคะชิมก่อนนะ ว่ามันพอดีมากๆแล้ว แต่ ว่ามันพอดีมากๆแล้วนะเลิศมาก แต่ก็อยากเติมเติมขอเติมน้ำมันตาลนิดหน่อยนะแต่ถ้าสมมติว่าทำขายอะรสชาติเมื่อกี้กำลังพอดี ขอลงปรุงอีกนิดหน่อยนะ อ่าปรุงรสผงปรุงรสนิดนึงนะผงปรุงรสอีกประมาณสักครึ่งช้อน ใครชอบยังไงก็ปรุงเพิ่มได้เลยนะคะเอาที่เราชอบเอาที่เราไอ้นี่นะเรากินรสชาติไหนเราปรุงเลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายค่ะทำง่ายอร่อย พอแล้วค่ะ มันได้ที่มากๆเลย เสร็จแล้วจังหวะนี้ ถ้าเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะคะใส่ ใส่พริกหยวกที่เราเตรียมไว้นี่ค่ะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปพริกหยวกเขียวเพิ่มสีสันให้น้องนิดนึงแล้วอีกอย่างคนทำชอบด้วยค่ะชอบพริกหยวกเราจะไม่ผัดจนพริกหยวกแบบว่าอ่อนจนเกินไปนะ ถ้าอ่อนจนเกินไปสีสันของพริกหยวกก็จะ drop ลงด้วยนะก็จะไม่น่าทานเราจะเอาแค่พอน้องแบบว่า ยุบตัวหน่อยนิดนึงแต่ไม่ถึงกับแบบว่าสุกจนเละอะค่ะ แต่ให้มีความรู้สึกว่าน้องแบบว่าสะดุ้งแบบเอ่ออะไรนะความร้อนหน่อยนะ แค่พอประมาณนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใส่ ใบกะเพรานะคะปิดท้ายนะนี่เห็นไหมพริกตัวนี้ค่ะที่เราตำหยาบไว้เขาก็จะลอยอยู่บนหน้าหน้าจานของเราเวลาที่เราเทส่วนส่วนที่ที่เราตำละเอียดอะค่ะมันก็จะคลุกเคล้าไปในเนื้อของเครื่องในแล้วนะคะเนี่ย เนี่ย รู้สึกว่าน้องแบบยุบลงไปหน่อยสุกนิดหน่อยนะพริกหยวกก็สุกนิดหน่อยแล้วต่อไปลงเราเร่งไฟนิดนึงนะเร่งไฟขึ้นอีกจากเมื่อกี้นะคะที่แรงอยู่แล้วประมาณสักปานกลางนะเราเร่งขึ้นอีกนิดนึง อ่าเร่งอีกนิดนึงนี่อันนี้ เสร็จแล้วเราก็เติมกะเพรา เนี่ยกะเพราที่เราเตรียมไว้ล้างแล้วเด็ดไว้ประมาณนี้ คนทำเป็นคนที่ชอบกะเพรามากใส่ลงไปเลยค่ะใส่ตามใจชอบนะใครชอบมากชอบน้อยใส่ลงไปเลยค่ะเอาที่เราแบบชอบนะคะ ใส่ลงไปเลยนี่อันนี้ ไฟก็จะ เดือดบุ๊บบุ๊บบุ๊บแรงๆนะ แค่ คนจากล่างขึ้นบนนะตัวกะเพราของเราก็จะยุบแหละกลิ่นหอมกะเพราก็จะมาละ ล่างขึ้นบนหอมหอมเลยหอมมาก ยุบแล้วเสร็จตัวแล้วสีสันเป็นไงบ้างคะ ลงตัวสีสันลงตัวมาก สีสันน่าทานสีสันลงตัวมาก เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะกระทะนี้เสร็จแล้ว เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ชึบ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟใส่จานนะคะ เราจะพร้อมเสิร์ฟละจานมาเลยเป็นไงคะ สีสัน ไงบ้างเอ่ย นี่น่าทานมาก น้ำจานเลยค่ะตักเสิร์ฟไปเลย นี่ ไงเอ่ย ไป